สวัสดีครับ นี่คือรายการมืออาชีพเรื่องรถ Presented by Auto One เป็นรายการเหมาะสำหรับช่างมืออาชีพ แล้วก็ผู้ที่สนใจรถอย่างเจาะลึกนะครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของระบบแอร์นะครับ มีคำถามเข้ามาว่าแอร์ไม่เย็นบ้างอะไรบ้าง แล้วก็หลายๆคนนะครับ ก็จะเจอปัญหานี้เหมือนกันว่า เอ๊ะวันนี้ฉันเปิดแอร์รถ ฉันทำไมแอร์ไม่เย็นเลย มันมันเกิดอะไรขึ้น เบื้องต้นผมขออนุญาตอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับเอ่อในเรื่องของระบบแอร์รถยนต์เนี่ยหลักๆเลยก็จะมีอยู่ประมาณสักสามอย่างโดยทั่วไปหลักๆเลยนะครับ อย่างก็คือหนึ่งตัวกรองแอร์ อันที่สองคือคอยล์เย็น อันที่สามก็คือคอมเพรสเซอร์แอร์สามตัวนี้จะเป็นหลักๆที่ทำให้เกิดว่าทำไมแอร์ถึงไม่เย็นนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของกรองแอร์ก่อน หน้าที่ของกรองแอร์โดยทั่วๆไปนะครับ ก็คือจะทำหน้าที่ในการดักฝุ่นไม่ให้สิ่งสกปรกผ่านเข้าไปในระบบของแอร์ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของมีผลการแรงลมนะครับ ถ้ากรองแอร์เราตัน ลมที่ออกมาจากแอร์เนี่ยก็จะเบาลงผิดปกตินะครับ แล้วก็เรื่องของความเย็นก็จะลดลงด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพื่อไปดูวิธีการถอดกรองแอร์แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับกรองแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับช่างแชมป์แล้วนะครับ เป็นช่างผู้เชี่ยวชาญของออโต้วันสาขาไทยวัสดุบางนานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างแชมป์เนี่ยพาไปดูวิธีการถอดใส่กรองแอร์แล้วก็วิธีการทดสอบกรองแอร์ ช่างแชมป์โอเคไหมครับงี้
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ได้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ครับ รถยนต์โดยทั่วไปนะครับกรองแอร์จะอยู่ใต้คอนโซลอยู่หลังเก๊ะนะครับ และวิธีการเอากรองแอร์ออกมานะครับเราต้อง ถอดเก๊ะออกมาก่อนครับนี่เป็นวิธีการถอดเก๊ะนะครับ ก็ถอดตัวโช้คออกมา แล้วก็ใช้แรงนิดหน่อยนะครับดึงเก๊ะออกมาเพื่อให้เราเอาเก๊ะออกอย่างนี้นะครับอ่าครับ แล้วก็ข้อควรระมัดระวังนะครับควรระวังหูเกี่ยวตรงนี้นะครับทั้งสองด้านจะได้ไม่ให้ไม่ให้เขาหักอะครับพอเอาเก๊ะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอฝาครอบกรองแอร์ที่อยู่ใต้คอนโซลตรงนี้ วิธีออกก็คือเอาฝาครอบออกก่อน แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ครับ โอ้ ก็นี่จากสภาพกรองแอร์ที่ถอดออกมานะครับภายในรถก็จะเห็นว่าฝุ่นเต็มเลยอย่างนี้จะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูการเปลี่ยนกรองแอร์ลูกใหม่นะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการใส่ของช่างแชมป์กันนะครับ
อันนี้เป็นกรองแอร์อันใหม่นะครับเราไปดูวิธีการใส่นะครับจะมีลูกศรชี้ขึ้น ทั้งสองด้านนะครับ ก็จะใส่เข้าไปนะครับ
เอ่อหลังจากที่ช่างแชมป์ได้ทำการเปลี่ยนกรองแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันดูความแตกต่างหลังจากว่าเปลี่ยนกรองแอร์แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสิ่งที่เห็นความแตกต่างชัดเจนที่สุดเลยคือลมออกมาค่อนข้างแรงกว่าเก่านะครับในขณะที่ความเย็น ก็ดีขึ้นนะครับรู้สึกว่ามีความเย็นที่มากกว่าก่อนเปลี่ยนกรองแอร์นะครับโอเค ชัดเจนครับลมแรงขึ้นเป็นยังไงบ้างครับการเปลี่ยนกรองแอร์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็สามารถทำได้เองวันนี้ขอขอบคุณช่างแชมป์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการมืออาชีพเรื่องรถ Presented by Auto One อี พี หน้าเราจะคุยกันถึงเรื่องของกรองอากาศนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ